สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาพูดถึงไฟท์นะฮะที่ทุกคนเนี่ยยังไม่หายไฮกันดีเลยทุกคน กลับมาอีกแล้ว part สามนะครับระหว่างตะวันฉาย versus กับพี่โจณัฐวุฒิที่จะต่อยกันในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปีนี้นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โอ้โห ไปจัดใหญ่ระเบิดไฟที่นู่นเลย เหมือนที่บอสชาตรีพูดไว้เลยนะครับว่าโอเค ถ้ามันยังไม่หายคาใจกันก็จัดมันอีก part หนึ่งไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็ให้ไปต่อยกันที่อาจจะเป็นอเมริกานะครับที่บอสเคยพูดไว้ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนก็ การ์ด fight card เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับ โดยจะมีคู่เอกเป็นเอ่อใครนะ ชื่ออะไรฮะมาริคินนะครับต่อยกับลุงลุง เป็นลุงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อนักมวยเนี่ยไม่ใช่คนแก่นะแต่เขาชื่อลุงลุงจริงๆเออ แล้วโจกับตะวันฉายไฟต์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเชิงกลยุทธ์การทำการตลาดการทำ marketing กันทุกคน ก็ไฟท์ที่โจต่อยกับตะวันฉาย part สองเนี่ยที่ตะวันฉายชนะแบบตาปูตาปิดนะฮะก็ชัดเจนนะครับว่าเสียงมันแตกกันเป็นสองฝั่งแบบชัดเจนเนาะฝั่งหนึ่งก็บอกว่าตะวันฉายชนะนะถูกต้องแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันควรจะเป็นพี่โจสิออกอาวุธหนักเร็วขนาดนี้นะแล้วก็กรรมการเนี่ยตัดสินให้แบบไม่ยุติธรรมไม่เป็นกลางนู่นนั่นนี่คือมีทฤษฎีสมคบคิดเกิดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะแต่ว่าในเชิงกลยุทธ์การตลาดในเชิง marketing เนี่ย one ทำการตลาดติดแล้วนะครับและติดแบบติดดีด้วยนะไม่ว่าจะคนจะวิพากษ์วิจารณ์พูดไปในทิศทางไหนก็ตาม จะด่าจะล่อกรรมการยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วทุกเสียงที่พูดคุยออกมา เขาพูดในเรื่องเดียวกันครับ นั่นก็คือพูดในเรื่องตะวันฉายและโจณัฐวุฒิและพูดในศึกของสมาคมผู้จัดใหญ่อย่างทางรายการ one Championship นี่แหละครับคือสุดยอดกลยุทธ์การตลาดที่ทำแล้วติดไปแล้วติดแบบยาวๆ ทุกคนครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าในมุมมองตามความเป็นจริงแล้วอ่ะไม่ว่าวันนี้เราจะเป็นคนดัง เราจะเป็นดารา เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเราจะทำ branding ทำสินค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าทุกคนขายสินค้าที่อยู่ในกระแส ทุกคนขายสินค้าที่ เฮ้ยมันอยู่ในสิ่งที่แบบคนกำลังพูดถึงกันตลอดอะ สิ่งสิ่งนั้นมันจะขายดีเสมอ มันเป็นความเป็นจริงของบนโลกใบนี้นะฮะและ เวลาเราทำละครหรือเราทำหนังเนี่ยแล้วมันถูกรีวิวได้รับการรีวิวที่ดีมาก แล้วก็มีคนดูที่ติดตามรอดูทุก อี พี ทุก อี พี เลยอะแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่มันพูดถึงกันไปในวงกว้างอะ หนังเรื่องนั้นละครเรื่องนั้นหรือซีรีส์เรื่องนั้นมันก็มักจะประสบความสำเร็จแบบมหาศาลเหมือนกับอวตารภาคแรกที่เราไปดูในโรงภาพยนตร์ทุกคนยังจำได้ไหมฮะตอนเราไปดูอวตารภาคแรกโอ้โหภาพโคตรสวยสวยมากไม่คิดว่าเจมส์คาเมรอนจะทำได้ดีขนาดนี้มันก็กลายเป็นที่พูดถึงกันแบบมหาศาลเรื่อง Visual Effect พอเราไปดู Avenger นะครับใน Avenger Endgame ที่เอาชนะอวตารภาคแรกไปได้เนี่ยที่ทำไปได้สูงสุดเป็นอันดับของโลกเนี่ยโอ้โหทุกคนเชื่อไหมว่าผมดูสามรอบ ผมดูสามรอบนะฮะในโรงรอบแรกไปดู ไอแม็กซ์ กับแฟนรอบที่สองไปดูกับพี่ชายครับแล้วอีกรอบหนึ่งก็ไปดูกับพี่ที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งไปซ้ำกันถึงสามรอบด้วยกันก็เพราะว่าอะไรฮะเนี่ยมันเป็นเสียงที่ทุกคนต่างพูดถึงพูดถึงตลอดและหนังก็ขายตั๋วดีมากๆฮะ นั่นแหละครับก็ทำรายได้ให้มหาศาลกับหนังเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นอวตารไม่ว่าจะเป็น Endgame กลับกันครับมาดูทางฝั่งของตะวันฉายกับโจพอต่อยกันมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกๆคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันควรจะเป็นโจมันควรจะเป็นตะวันฉายกรรมการตัดสินอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนพูดกันไปต่างๆนานาเนี่ย แต่มันเกิดการพูดกันบนสื่อโซเชียลทุกคนณปัจจุบันเราพูดกันบนสื่อโซเชียลเนี่ยหนักมากเชื่อไหมว่าเพื่อนของโอมนะครับที่ไม่เคยดูมวยเลยและไม่ใช่เป็นคนที่ดูมวยมาด้วยผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพื่อนคนนี้อยู่ๆก็แชร์โพสต์ที่โจกับตะวันฉายต่อยกันอ่ะแล้วก็บอกว่ามวยรองมันควรจะชนะหรือเปล่านี่มันตะวันฉาย <laughs> ประมาณนี้ผมก็เอ๊ะ คิดตอนนั้นคิดในใจเพื่อนกูนี่แทบจะไม่เคยดูมวยเลยนะ แต่มาดูสดวันนั้นที่โจตะวันฉายต่อยกันแฮะ เออ ไม่ธรรมดาเพราะเชื่อไหมฮะว่าเพื่อนผมคนนั้นเนี่ยณปัจจุบันยังไม่รู้เลยว่าผมทำ YouTube เกี่ยวกับมวยเห็นไหมฮะว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการมวยจริงๆแต่เขาดูโจกับตะวันฉาย วันละวันนั้นอีกอีกเคสหนึ่งฮะผมไปทำบุญกับเพื่อนผมที่มาจากกรุงเทพเป็นเพื่อนจากทางฝั่งแฟนผมฮะก็สนิทกันในระดับหนึ่งเนี่ยแหละเขาเป็นผู้หญิงเนาะเลื่อนหน้าฟีดอยู่ผมยืนกินน้ำอยู่ด้านหลังฮะมองเห็นเพราะว่ายืนสูงว่าไงมองเห็นเลื่อนหน้าฟีดแฟนผมก็เห็นแล้วก็บอกเอ้ามึงมึงมึงดูมวยด้วยเหรอมึงดูตะวันฉายต่อยด้วยเหรอวันเนี้ยอืมเปล่านะกูไม่ได้ดูแต่ว่ามันเด้งมาหน้าฟีดเองเพื่อนกูแชร์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าคนที่แม้จะไม่ใช่เป็นลูกค้าหลักไม่ใช่เป็น target หลักไม่ใช่เป็นคนที่ดูมวยเขาก็เห็นโจกับตะวันฉายผ่านหูผ่านตามาถามผมกลับเลยเฮ้ยแฟนมึงดูมวยไม่ใช่เหรอวะแฟนเอ่อถามจากแฟนผมมาอีกรอบหนึ่งอะ เออเพื่อนผมถามแล้วมันเกิดดราม่าอะไรกันขึ้นเขาก็สงสัยเขาก็งงกันทำไมมีแต่คนแบบว่าตะวันฉายเยอะมากมันเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจงงเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามวยณปัจจุบันนะมันแทรกซึมอยู่ในทุกๆอนูโดยที่บางคนเนี่ยไม่เคยดูมวยก็ ก็ต้องสนใจเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่มันพูดถึงมากๆแล้วบางทีเราเลื่อนหน้าฟีดเนี่ยฮะเนี่ยขออภัยเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยบางทีเราเลื่อนหน้าฟีดดูเนี่ย เห็นไหมฮะว่าเพียบเลยเนี่ยครับเนี่ยเด้งมาเพียบเลยนะฮะเนี่ยเพียงแค่ผมพิมพ์คำว่าตะวันฉายเนี่ยหรือโจก็ได้เนี่ยคือมันเด้งมาแบบ แบบสุดๆนะครับแล้วก็วันนั้นสื่อทุกที่ถ้าใครได้โพสต์เกี่ยวกับตะวันฉายหรือโจเนี่ยโอ้โหคนกดไลค์ถล่มทลายฮะและกลายเป็นที่พูดถึงแบบท้องรองเท้าบ้างนั่นแหละฮะคือ จุดที่ one Championship ทำการตลาดทำ marketing แบบฟรีโดยที่ไม่เสียเงินประชาชนแชร์ให้ฟรีนี่คือความ success มากๆของ one Championship และในอนาคตเราอาจจะดูไฟท์ภาคสามของโจกับตะวันฉายเราอาจจะต้องเสียเงินแบบ Pay per view ก็ได้ครับเพราะว่าจัดที่เวทีใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาตรงนี้ก็ไม่แน่นะครับผมพูดไว้เผื่ออาจจะเป็นอย่างนั้นถ้าข้อมูลผิดแต่ไปแต่ประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและผมก็มั่นใจเลยว่ายังไงยังไงผมก็ยินดีสนับสนุน ONE ทุกประตูครับก็คลิปนี้มาคุยกันสั้นๆแบบนี้นี่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ